หนองประจักษ์คู่เมือง ลือเรื่องแหล่งธรรมะ อารยธรรมบ้านเชียงมรดกโลก 5,000 ปี ธานี 50,000 จุด ธรรมชาติเนรมิตทะเลบัวแดง กราบเรียนท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พวกเราทีม scishow จากการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอหนองบัวซอจังหวัดอุดรธานี ร่วมกับศูนย์วิทย์ เพื่อการศึกษาจังหวัดขอนแก่น ก่อนอื่นเรามารู้จักสมาชิกในทีมก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจารุณีโยธามาศค่ะ น้องกระต่ายค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิดาแซมโพค่ะ น้องต้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลิธีราชจำรัสน้องแพนเค้กค่ะ เอ๊ะวันนี้เรามีการแสดงทางวิทยาศาสตร์อะไรมานำเสนอเพื่อนๆได้รับชมบ้างคะน้องตาน้องกระต่าย
ใช่แล้วค่ะพี่แพนเค้กเอ๊ะว่าแต่การแสดงชุดแรกทางวิทยาศาสตร์ของเราเป็นของใครคะ
ค่ะ การแสดงชุดแรกเป็นของต่ายเองนะคะ
เอ๊ะวันนี้น้องต่ายมีการแสดงทางวิทยาศาสตร์แบบตื่นเต้นและเร้าใจอะไรมานำเสนอเพื่อนๆได้รับชมบ้างคะ
ใช่แล้วค่ะน้องกระต่าย เอ๊ะว่าแต่ชื่อชุดการแสดงของน้องกระต่ายมีชื่อชุดว่าอะไรคะ
ค่ะ ชื่อชุดการแสดงของต่ายนะคะ มีชื่อชุดว่าลูกบอลตอร์ปิโดค่ะ
หา
หา ลูกบอลตอร์ปิโด
ลูกบอลตอร์ปิโด น้องตาคะอะไรคือลูกบอลตอร์ปิโดเพราะพี่ก็เคยเห็นแต่ลูกบาสลูกเทนนิสอย่างนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่แพนเค้กเอ๊ะว่าแต่วัสดุอุปกรณ์ของน้องกระต่ายมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ วัสดุอุปกรณ์ก็มีลูกเทนนิสค่ะ กระบอกขนาดใส่ลูกเทนนิส หลอดหยด สารเคมีหนึ่งชนิด เทียนไข ไม้ขีดไฟค้อนและตะปูสำหรับเจาะรูค่ะ
ค่ะ
แต่วันนี้ค่ะเจาะรูมาแล้วเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ น้องต่ายค่ะพี่ชักจะตื่นเต้นแล้วสิคะและขั้นตอนการทดลองล่ะคะน้องกระต่าย
ค่ะก่อนอื่นนะคะค่ะขอเชิญผู้กล้าขึ้นมาหนึ่งท่านมาร่วมทดลองไปพร้อมกับน้องต่ายค่ะ
ขอเชิญผู้กล้าหนึ่งท่านค่ะ มาแล้วค่ะสาวสวยของเราขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ จากไหนคะ
มิลลี่จากไหนคะ สตรีวิทยาค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ ต่ายจะให้ พี่บิลลี่นะคะมาร่วมทดลองทางวิทยาศาสตร์ไปพร้อมกับต่ายนะคะ โดยอุปกรณ์ค่ะก็เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะน้องกระต่ายคะดูสีหน้าของผู้กล้าของเราชักจะตื่นเต้นแล้วเรามาเริ่มการทดลองดีกว่าไหมคะน้องกระต่าย
ค่ะขั้นตอนการทดลองนะคะนำสารเคมีหนึ่งชนิดหยดลงไปในกระบอกนะคะ
นำสารเค หนึ่งชนิดหยดลงไปในกระบอกปริมาณเท่าไหร่คะน้องกระต่าย
ปริมาณ 10-15 หยดนะคะ
10 ถึง 15 หยดนะคะท่านผู้กล้าเดี๋ยวพี่ช่วยค่ะหยดลงไปเลยค่ะหยดลงไปเลยค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นทำยังไงต่อคะ
ค่ะหลังจากนั้นนะคะนำลูกเทนนิสอัดลงไปในกระบอกนะคะ
ลึกไหมคะน้องกระต่าย
ไม่ลึกมากค่ะ
ไม่ลึกมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ
อ่านลงไปเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นทำยังไงต่อคะน้องกระต่าย
ขั้นตอนต่อไปก็เขย่านะคะ
เขย่าค่ะเขย่าเอ๊น้องตาคะเขย่ามันเหมือนกับเชียร์เบียร์หรืออะไรสักอย่างเลยค่ะ
ตรงลูก
อ๋อสงสัยจะเป็นอาชีพเก่าของพี่แพนเค้กเนาะ
โอ้คงใช่ค่ะ
เฮ้ยอย่าไปบอกเขาค่ะ
ค่ะ เขย่าแล้วทำไงต่อคะน้องตาย
ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ น้องต่ายและผู้กล้านะคะ จะจุดไฟไปที่รูใต้ก้นกระบอกที่เราเจาะไว้นะคะ ให้เพื่อนๆด้านล่างสังเกตดูนะคะ เมื่อน้องต่ายและผู้กล้านะคะ จุดไฟไปที่รูใต้ก้นกระบอกแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ค่ะรบกวนพี่ตั๊กช่วยถือด้วยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวพี่ช่วยค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถือ
ค่ะถือเฉียงออกจากตัวเองประมาณ 45 องศานะคะ
ค่ะเพื่อนเพื่อนด้านล่างนะคะสังเกตดูนะคะเมื่อน้องต่ายและผู้กล้าของเราจุดไฟไปที่รูใต้ก้นกระบอกแล้วจะเกิดอะไรขึ้นน้องแพนเค้กก็อยากจะทราบเหมือนกันค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะน้องตา
ใช่แล้วค่ะพี่แพนเค้ก เรามาให้สัญญาณไปกับน้องผู้กล้าและน้องกระต่ายเลยค่ะ
ค่ะ หนึ่ง สอง สาม
อุ้ยพ่อโอ๋อะค่ะ
น้องกระต่ายคะลูกเทนนิสพุ่งออกมาจากกระบอกอย่างแรงเลยค่ะมันเกิดจากสาเหตุอะไรคะ
ค่ะพี่เป็นเค้กกับพี่ตาก็จะสงสัยเหมือนกันใช่ไหมคะ แล้วท่านผู้กล้าพอจะทราบไหมคะว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร พอจะสังเกตเห็นตอนทดลองว่าเราใส่อะไรลงไปในกระบอกบ้างคะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะเก่งมาก
ค่ะเพื่อนๆด้านล่างก็จะสงสัยเหมือนกับท่านผู้กล้าแล้วก็พี่ตาพี่แพนเค้กแล้วใช่ไหมคะ ค่ะน้องต่ายมีคำตอบค่ะ
หา
น้องต่ายมีคำตอบ
น้องต่ายมีคำตอบ
หลักการทางวิทยาศาสตร์มีอยู่ว่าสารที่น้องต่ายหยดลงไปในกระบอกนะคะ คือสารเอทิลแอลกอฮอล์ค่ะ หรือแอลกอฮอล์ที่ใช้ล้างแผลนั่นเอง ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงผสมกับอากาศ เมื่อถูกไฟเผาไหม้ภายในกระบอก จะทำให้เกิดความร้อนและขยายตัวอย่างรุนแรงทำให้เกิดแรงดันลูกเทนนิสจึงกระเด็นออกจากกระบอกไงล่ะคะพี่เพนเค้กพี่ตา
อ๋ออย่างนี้นี่เองก่อนอื่ เรามามอบรางวัลให้กับผู้กล้าของเราก่อนเลยค่ะน้องตา ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
น้องกระต่ายคะการแสดงทางวิทยาศาสตร์สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรบ้างคะ
ค่ะหลักการการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ โดยใช้หลักการเผาไหม้ภายในกระบอกสูบเครื่องยนต์นะคะ เช่น เครื่องยนต์ เครื่องยนต์รถยนต์ เครื่องยนต์สูบน้ำ เครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ค่ะ
เอ่อ
กระบอกเปรียบเสมือนเครื่องยนต์นะคะ ลูกเทนนิสเปรียบเสมือนลูกสูบ เมื่อสารเคมีกับเชื้อเพลิงมาทำปฏิกิริยากันจึงทำให้เกิดแรงอัดนั่นเองค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อย่างนี้เอง
อย่างนี้นี่เอง
การทดลองของน้องต่ายมีเท่านี้ใช่ไหมคะ
ค่ะของต่ายก็มีแค่นี้ค่ะ แล้วต่อไปเป็นของพี่แพนเค้กใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้พี่เบนเคก็มีการแสดงทางวิทยาศาสตร์แบบตื่นเต้นและเร้าใจมานำเสนอให้เพื่อนได้รับชมด้วยค่ะ
โอ้โห ขนาดตื่นเต้นและเร้าใจจริงเหรอคะพี่แพนเค้ก
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่ามันมหัศจรรย์จริงๆค่ะ
เอะแล้วชื่อชุดการแสดงของพี่แพนเค้กมีชื่อชุดว่าอะไรคะ
ชื่อชุดการแสดงของพี่เบนเค้กมีชื่อชุดว่านักกายกรรมทั้งเจ็ดค่ะ
ว้าวนักกายกรรมทั้งเจ็ด
ใช่แล้วค่ะ
เอ๊ะว่าแต่วัสดุอุปกรณ์ของพี่แพนเค้กมีอะไรบ้างคะ
วัสดุอุปกรณ์ของพี่เบนเค้กก็มีน็อตขนาด 4 หุนยาว 6 นิ้วจำนวน 7 ตัว หัวน็อตมีลักษณะคล้ายดอกเห็ดปลายเกลียวน็อตใส่น็อตตัวเมียไว้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วไม้อัดหนึ่งแผ่นเท่านี้เลยค่ะ
หาพี่แพนเค้กคะวัสดุอุปกรณ์แค่สองอย่างมันจะไปมหัศจรรย์ตรงไหนคะ
นั่นสิคะแพนเค้กเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ
งั้นเรามาเริ่มการทดลองไปพร้อมๆกันเลยนะคะ พี่เพชรเค้กจะสมมุติให้น็อตเป็นนักกายกรรมทั้ง 7 นำน็อตตัวที่ 1 มาตั้งไว้เพื่อเป็นฐานค่ะ
ค่ะ
ค่ะนำนักกายกรรมตัวที่ 2 มาวางไว้ลักษณะแนวนอนนำนักกายกรรมทั้ง 4 ตัวมาวางตรงข้ามกันทับกันของนักกายกรรมตัวที่ 2 ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นทำยังไงคะพี่แพนเค้ก
ค่ะ
หลังจากนั้นนำนักกายกรรมตัวที่ 7 หรือตัวสุดท้ายมาวางไว้ลักษณะแนวนอนทับนักกายกรรมทั้ง 4 ตัวค่ะ ในลักษณะแนวนอนเหมือนตัวที่ 2 ค่ะ น้องตาน้องกระต่ายค่ะพี่เป็นเค้กยกนักกายกรรมทั้ง 6 ตัวขึ้นมาวางไว้นักกายกรรมตัวที่ 1 เพื่อนๆคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ฮะพี่แพนเค้กจะยกน็อตทั้งหกตัวยกขึ้นไปวางบนน็อตแค่ตัวเดียวมันก็ต้องล้มนะสิคะ
ใช่แล้วค่ะพี่แพนเค้กเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะไม่เชื่อไม่เชื่อ
งั้นเรามาเริ่มการทดลองไปพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆว่ามันจะเป็นไปได้ไหม
ค่ะ
เพื่อนๆคะจับตาดูให้ดีนะคะว่าพี่แพนเค้กจะทำได้อย่างที่พูดหรือเปล่านะคะ
เห็นหรือยังคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ว้าวมหัศจรรย์จังเลยค่ะพี่แพนเค้กน็อตต้องหกตัวยกขึ้นไปวางบนน็อตแค่ตัวเดียวได้ทำไมมันถึงไม่ล้มล่ะคะ
ใช่แล้วค่ะพี่แพนเค้กก่อนขึ้นมาทำการแสดงทางวิทยาศาสตร์แอบเอากาวติดไว้ที่หัวน็ หรือเปล่าคะ
ไม่เลยค่ะน้องตังน้องกระต่ายอย่าใส่ร้ายพี่แพนเค้กอย่างนี้สิคะเพื่อนๆด้านล่างอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าเป็นไปได้ไหมน้องแพนเค้กมีคำตอบค่ะ
ว้าว น้องแพนเค้กมีคำตอบ
ค่ะหลักการทางวิทยาศาสตร์มีอยู่ว่าวัตถุที่ตกโดยอิสระจะมีแรงดึงดูดสู่พื้นซึ่งเราไม่สามารถมองเห็นได้เรียกว่าความถ่วงวัตถุทุกชนิดมีจุดศูนย์ถ่วงหรือว่าจุดสมดุลเสมือนว่าน้ำหนักของวัตถุทั้งหมดมารวมกันที่จุดเดียวนักกายกรรมไม่หล่นหรือตกลงพื้นก็เพราะว่ามีจุดศูนย์ถ่วงหรือว่าจุดสมดุลนั่นเองค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ค่ะ
การแสดงชุดนี้ทางวิทยาศาสตร์ของพี่แพนเค้กสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรบ้างคะ
การแสดงทางวิทยาศาสตร์ในชุดนี้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันโดยสังเกตได้จากเวลาที่คนเราจะลุกจะนั่งจะเดินหรือทำกิจกรรมต่างๆยกตัวอย่างเช่นนะคะเวลาที่เราจะก้มไปเก็บของที่อยู่พื้นเราต้องก้าวขาไปข้างหน้าย่อเข่าหรือกางแขนเพื่อรักษาสมดุลของตัวเราเองไม่ให้เสียหลักล้มได้ไงคะหรือยกตัวอย่างเช่นเวลาที่คนเราจะสร้างบ้านเราต้องหาจุดสมดุลฝังเสาเข็มหาความถ่วงของบ้านเพื่อให้บ้านเราไม่เอ็นเอียงหรือทรุดตัวได้ไงคะน้องตังน้องกระต่าย
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ค่ะเพื่อนๆชอบไหมคะถ้าชอบก็กดไลค์ให้เค้กด้วยค่ะ
ถ้าใช่ก็กด love นะคะ
ค่ะการแสดงทางวิทยาศาสตร์พี่เค้กก็มีเท่านี้แหละค่ะว่าแต่น้องตังล่ะคะมีการแสดงทางวิทยาศาสตร์มานำเสนอเพื่อนๆได้รับชมอีกอะไรบ้างคะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้พี่ตามีการแสดงอะไรมาแสดงให้เพื่อนๆดูคะ
ค่ะ ต่อไปเป็นของน้องตั๊กเองนะคะ
ค่ะแล้วชื่อชุดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ของน้องตังมีชื่อชุดว่าอะไรคะ
ค่ะ ชื่อชุดการแสดงของน้องตั๊กนะคะ มีชื่อชุดว่าละอองน้ำมหัศจรรย์ค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ละอองน้ำมหัศจรรย์
ละอองน้ำมหัศจรรย์ เอ๊น้องกระต่ายคะอะไรคือละอองน้ำมหัศจรรย์พี่ชักจะสงสัยแล้วสิ
นั่นสิคะพี่แพนเค้กเอ๊ะว่าแต่วัสดุอุปกรณ์ของพี่ตามีอะไรบ้างคะ
ค่ะ วัสดุอุปกรณ์ของน้องตั๊กนะคะมี ท่อ PVC ขนาด 2 หุน เครื่องเป่าลม ถังน้ำพลาสติก และที่ขาดไม่ได้ในการทดลองนี้ก็คือน้ำนั่นเองค่ะ
ค่ะ น้องกระต่ายคะว่าแต่ละอองน้ำมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงพี่ชักจะอยากรู้แล้วสิ
ใช่แล้วค่ะ เอ๊ะว่าแต่ขั้นตอนการแสดงของพี่ตาเป็นยังไงคะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอเชิญผู้กล้ามาร่วมสนุกไปกับน้องตั๊กเลยนะคะ
ขอเชิญผู้กล้าหนึ่งท่านค่ะเพื่อขึ้นมาร่วมสนุกไปพร้อมๆกันกับพวกเราค่ะอยู่ไหนเอ่ย
มีไหมคะ
มาแล้วค่ะสาวสวยของเราอีกแล้วค่ะขอเชิญปรบมือด้วยค่ะ
ชื่ออะไรคะ มาจากไหนคะ
บี มาจากสตรีวิทยาค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนที่ 1นำน้ำมาใส่ถังน้ำให้เกือบเต็ม แล้วนำท่อ PVC จุ่มลงไปในน้ำ และหลังจาก นั้นตั๊กก็จะนำเครื่องเป่าลมเป่าไปที่ปลายท่อ รบกวนน้องกระต่ายช่วยจับหน่อยค่ะ
หา จับอะไรคะพี่ตั๊ก
จับท่อ PVC ค่ะ
อ๋อก็นึกว่าจับอย่างอื่นนะคะ
เออใช่แล้ว เพื่อนๆด้านล่างนะคะ สังเกตดูนะคะ เมื่อน้องตาเป่าลมไปที่ปลายท่อ PVC แล้วจะเกิดอะไรขึ้น น้องแพนเค้กก็อยากจะทราบเหมือนกันค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะน้องกระต่าย
ใช่แล้วค่ะ เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ค่ะอ่ะหนึ่งสองสา
หนึ่งสองสาม
ม
โอ้โห
โอ้โห
สวยมากๆเลยค่ะพี่แพนเค้ก มีละอองน้ำพุ่งออกมาจากปลายท่อ เห็นไหมคะ
มันเกิด เห็นค่ะมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะ
ค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อ เราจะให้ผู้กล้าทำการทดลองให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะคะ
งั้นเรามาให้ผู้กล้าทดลองไปพร้อมๆกับพวกเราอีกเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ ขอเชิญผู้กล้านะคะ เป่าลมไปที่ปลายท่อ PVC โดยน้องกระต่ายจะจับท่อ PVC ให้ผู้กล้านะคะ
ค่ะจบตรงนี้นะคะ
ค่ะเอาเรามาให้สัญญาณท่านผู้กล้าของเราไปพร้อมๆกันเลยค่ะหนึ่งสองสาม
ผมลงไปเลยค่ะ
อ่ะพร้อมค่ะ โอ้
โอ้โห
โห
สวยจริงๆค่ะ
สวยจริงๆค่ะ
เอ๊ะว่าแต่ท่อก็อยู่ตั้งเหนือน้ำแล้วทำไมน้ำถึงพุ่งออกมาจากปลายท่อได้ล่ะคะใช่ไหมคะพี่แพนเค้ก
ใช่แล้วค่ะ มันเกิดจากสาเหตุอะไรอยากรู้จังเลย
ค่ะท่านผู้กล้าคะท่านผู้กล้าพอจะทราบไหมคะว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร ลองนึกดูดีๆนะคะว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร
เราทำอะไรไปคะทำไมน้ำถึงออกมา มันเกิดจากเครื่องอันนี้หรือเปล่า ท่านผู้กล้าของเราสงสัยแล้วค่ะน้องตา
เพื่อนๆที่นั่งอยู่ข้างล่างพี่แพนเค้กน้องกระต่ายและท่านผู้กล้าคงจะสงสัยเหมือนกันแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
น้องตักมีคำตอบค่ะ
ป๊า
ตา
ดน้องตักมีคำตอบ
น้องตามีคำตอบ
ใช่แล้วค่ะ บริเวณที่มีแรงดันอากาศสูงจะไหลไปสู่บริเวณที่มีแรงดันอากาศต่ำจะเห็นได้จากเมื่อเป่าลมที่มีความเร็วสูงผ่านเหนือปลายท่อน้ำด้านบนทำให้แรงดันอากาศบริเวณนั้นลดต่ำลง อากาศเหนือผิวน้ำในถังน้ำซึ่งมีแรงดันอากาศที่สูงกว่าก็จะดันน้ำในท่อให้สูงขึ้นเพื่อไปสู่ปลายท่อ ซึ่งมีแรงดันอากาศที่ต่ำกว่า จนมาปะทะกับลมที่เป่ากลายเป็นละอองน้ำพุ่งออกมานั่นเองค่ะ
อ๋อ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อย่างนี้นี่เอ ง น้องตาก่อนอื่นเรามามอบรางวัลให้กับผู้กล้าของเราก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้กล้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะว่าแต่ขั้นต การแสดงของพี่ตั๊กสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรคะ
ค่ะเราจะสังเกตเห็นได้จากร้านเคาะพ่นสีรถยนต์ โดยช่างจะใช้การพ่นสีรถยนต์ หรือแม้แต่การทำกระบอกฉีดยากันยุง และการทำสเปรย์พ่นสีก็ใช้หลักการนี้เช่นเดียวกันค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อย่างนี้นี่เอง
อย่างนี้นี่เอง
การแสดงทางวิทยาศาสตร์ของพวกเราก็ได้จบลงแล้ว หวังว่าเพื่อนๆคงได้รับความรู้จากพวกเราไม่มากก็น้อย ก่อนอื่นขอขอบคุณ อุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้านหว้ากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาขอนแก่น ที่ให้พวกเราได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ หวังว่าโอกาสหน้าท่านคงได้เปิดเวทีประกวดระดับประเทศให้กับพวกเราชาวกศนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ก่อนจากการวันนี้พวกเรามีเก็บความรู้มาฝากค่ะ เรียนรู้ให้เพลิดเพลิน
คิดเล่นเรียนให้มีความสุข วิทยาศาสตร์ก้าวไกลไทยก้าวหน้า
กศนหนองบัวซอยังแรงเรื่องความเก่ง
คิดสร้างเสริมเพิ่มปัญญาพาโลกเย็น สร้างงานดีสร้างงานเด่นสร้างชาติไทย
สร้างงานดีสร้างงานเด่นสร้างชาติ
อย่าลืมนะคะว่าวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เรื่องยาก เราฉลาดได้ด้วยวิทยาศาสตร์ สวัสดีค่ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับโชว์ของน้องๆนะคะ จากกศนหนองบัวซอนะคะ จังหวัดอุดรธานี